ตั้งใจจัดให้ลูกหลานเต็มเนื้อเต็มใจมากนะครับ ไม่ว่าองค์ไหนที่ต้องไม่ฉันจะทำไม่เจ็บถ้าจะลงอะไรรีบลงแล้ว นี่ถือว่าหนูรามาทำกันไม่ไม่ได้ว่ามาทำ
อืม
ไม่ได้ว่ามาทำซุ้มซีซุ้มห้าคือหนูราก็จุกทุกพาเรียบร้อยแล้ว คือคนที่จะมีความรู้มาทำมาทำได้ นี่ไหนที่ไม่รู้กับผมไม่ได้โหลดไม่ได้ข้าม
สวยแล้ว
ส่วนแบบนั้นส่วนนะ
ค่ะสวยแล้ว
ไปใจแล้ววันนี้จะเชิญขึ้นหิ้งที่นี่มารับมาร่องเครื่องบูชานี้แล้วนะ
ค่ะ
ที่นี่เดี๋ยวว่าสัสดี เดี๋ยวว่าสัสดีถ้าก็มารับแล้วท่านจึงเลือกรับอะไรสิ่งไหนที่ผิดพลาดมั่งผิดมั่งสั่งพลาดแต่ลูกหลานเพราะว่าลูกหลานไม่รู้ว่าต้องการอะไรจบกินอะไรอยากอะไรให้ลูกหลานมีเงินมีทองลูกหลานจะทำให้ ในวันนี้เนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เมื่อข้าทั้งสิบเหลี่ยมสอดขึ้นว่างเจียว คือดอกบัวงามสิ้นสุดฉันไหว้คุณพระพุทธโปรดให้ผลทุกผลกรรมฉันไหว้คุณพระธรรมจุดเนาที ฉัน ท่านช่วยจัดจัดนำทรงบำรุงฉันไหว้คุณพระสงฆ์ท่านผู้ทรงศาสนาฉันไหว้นางคงคาข้อลางกายาทั่วโลกกีฉันไหว้คุณแม่ธรณีคุณโมนีทั่วไตรภพฉันไหว้แม่ไฟทบรักษากายคุณทั้งหลายหน้าบนปักยังมั่งไหมครับฉันไหว้คุณพระพายรักษากายทั่วสามคืน
ได้ บอกพอเอาหนังบนฟังให้พี่ เอาทุ่ง
ฉันไหว้คุณพระเพลิงรักษาเกินทั่วภาราอุมนะโมนมัสการอุมพยานสัมพุทโธ ปัจเจกสัมปันโนทังหาองค์พระชินสีข้าขอบังคมปนงกร อ่อนจุลีสัสดีโนขอปัญญาลือยศปรากฏยิงเชิญมาสิงตัวข้าราตัวข้าหน่อยข้อเรียนอัดเรียนจังตัดพระคาถาศัตรูยามีมาจงวินาศวินัยไทยเดชาข้าเรียนทันข้อปัญญามามากมายเรียนทันให้จงได้รู้ดังคำพระบรรทูลดวงแก้วข้าทั้งมูลเป็นที่พึ่งคุณพระธรรมพุทธังให้แจ้งลาวธรรมังให้แดงจำสังฆังช่วยจักนำให้รุ่งรังสว่างแผ้วเมื่อลุกลุกลงแล้วลูกอับเจ้าบวิชา
บอกพอเก็บเก็บเลย เอาหนังบนฟังให้พี่
เดชาศิลาคุณมาป้องคุณทรมา
เอาเอาเอาทุ่งด้วยก็ได้
ไหว้คุณพระบิดรมารดาเลี้ยงลูกมาจนรอดตน ซึ่งพออดอยากจนมีบาคนกังวลเหนื่อยนักก็ได้ก็คนที่ลุกตึงคอยกระใจ ยกลูกขึ้นใส่ตักชมลูกรักให้เหนื่อยไปตั้งแต่น้อยจนกระทั่งใหญ่ไม่มีไฟต้องตุกตี
ดูดีดูดี บวนบวน
จะคายไม่มีตัวข้าใส่ได้รอดตัวเจ้าโยหัวเลี้ยงรักษาก็คุณมาป้องกันไปทางนั้นอย่ามีมาศัตรูอย่าหึงซาจงไม่นาจวินัยใจ
มากเลยสิ
วัดป่าได้ถึง
พอเรา
เอาละนี่นี่นี่ละนี่ครับโอมสีสีสัตนีที่บ้าเฮ้ยจงมาสิ่งตัวข้าราตัวข้าหน่อยข้อยันอัดเรียนทังสัตว์ปะคาท่าศัตรูอย่ามีมาจงวินาศวินัยไสสีสีจำเริญทุกสัพพทุกจงเหือดให้ลาภมา
ให้ให้ ให้ให้
ไม่ขาดใจสารพัดใจสิทธิเม
ช่วยเลยตัว พาเข้ามาไม่ได้เตี่ย
ข้าสังสิทธิ์เลี้ยงสอดขึ้นว่างเขียวพอได้เอนะโมพุทธเยข้าว่ายโยยศสสีอันข้าไว้พระที่ทรงตั้งจำนงจงยพานมาขัดบางนะ
ตาดูตาดู
ข้าไว้คุณครู อาจารย์ท่านใดต้นตัวข้ามาตั้งนาโมและกอโคทั้งสิทโธและกอกากุมกดรัชนาอีกุมเกยและข้อมใจ
ไป ร้อยแต่ลาววันนี้
เลขป้าฐานประสิทธิ์ตั้งซ่อนจิตในนอนใจข้าน้อยย่อไหว้ไปทุกคำเช้าเป็นมงคลลุกนั่งให้เจียมตน
นำเด็กเกี้ยว
ตั้งกิริยาและผาทีท่านซ่อนตัวข้ามา
เจ้าอ่ะช่วยเม็ดเลยวันนี้
ตั้งคาถาและบาลีซ่อนข้ามาทางนี้คอยแจ้งแสงสว่างในทางธรรมเมื่อไรพระสิอานจะได้จัดฉันปฏิบัติทุกคืนวันคุณครูผู้ใจทันท่านได้สอนข้ามามากมีคุณครู
เมื่อเดี๋ยวบอกเบอร์มั่งเลย บอกเบอร์ให้ลูกหลานมั่ง คนเรื่องในโทรศัพท์ บอกเบอร์
ข้าไว้แล้วยังคุณแก้วผู้ใจดี
มาเดี๋ยวลามึง
มารดาของข้านี้รักษากล้าวข้าพเจ้ามา
ตุกปีเจอกูแต่ละ
เมื่อตัวข้าอยู่ในขันสิบเดือนนั้นเต็มอัตราพระแม่ทุนเสียซาเวทนาจนเลือดใจ เมื่อลูกออกจากขับพอลำดับตั้งพื้นคอยพลิกคลิ้งและโปรไฟถ้าลำดับได้มากนักหน้าน้ำร้อนและกวนข้าวทางนั้นลาวก็เอามาจากแกงและจากข้าประกบหน้าประกบหลังอินใหญ่ทั้งห้าลอยอินน้อยทั้งห้าพันเจ็บปวดเพียงอาสั้นเมื่อไฟคราวลงอับตน
ไม่รู้ไปไหน
หมดหม้อข้าวแปรพันช่วยนวดพันประซับประทุนเจ็บปวดเสียงสิ้นชนเมื่อลูกตนออกจากคา พลิกทิ้งและแพทย์รอนกินยาก่อนและยาทาก่อนตาประกบหน้านั่งมารดาก็พิงคอยเมื่อลูกออกจากกันแล้วสู่ลูกแก่ความฝ่ายใจหมดแมงไม่ไตทั้งเลือดไรไม่ผ่าน อาบน้ำดำเส้นเท้ามันดาเจ้าก่อนอาหารให้กินชมทุกวันวาน
เบียร์ดิ ตรวจเขาเบียร์แก้ว
ข้อเบียร์แกงค่ะ
พกเปผ้าจ่ายนอนลุกตื่นสะอื้นรำกินข้าวน้ำงดไว้ก่อนเจ็บไข้ให้อาวรประมาณโดนร้อนรุ่นใจ
มึงเอาอะไรอ่ะ
เรื่องลูกจะเติบแล้วสุขมันดาเท่าเทียมเคยกว่าดินสิ้นก็ปัจจัยเคยชูชังได้หรือหน้าตาแม่ฉันไว้เดี๋ยวฉันก็แพ้ไว้วันทาไว้คุณครับ
ไม่เอาเหรอ
บิดาเลี้ยงลูกมาจนเราตุนจนเราตนสุขถึงกอดยากทนวิบากคนกังวลเหนื่อยนักก็ดัก
เอาตังลงไป มันตรงๆนะจะทำ
คนให้ลูกตนก็ใส่ใจ ยกลูกขึ้นเสียจากชมลูกรักให้เหนื่อยไปตั้งแต่น้อยจนกระทั่งย่อยไม่มีภัยต้องถูกตีจะค่ายไม่ให้มีตัวข้าสายได้รอดตัวเจ้าโยหัวเลี้ยงรักษาก็ผลมาป้องกันไปทางนั้นอย่ามีมา ศัตรูอย่าหึงซ่าจงวินาศวินัยไส้
บีมอยากขึ้นไปเอาธงที่ค่ะ
สิบเหนียวข้าวไว้เหล่าพระอรหันต์เจ้าสังสิทธิเทวาตัวอังกนิตมาปองปิดเป็นผู้ช่วยผู้ระบุญพระตัสบุตรบริสุทธิ์ปืนพบใจเรวตูผู้เป็นใหญ่วัคนีหุนทิสา ทักษิณกัสสโปพระเจ้าอยู่ก็มีขาตนุนพุทโธโลกพุทธคนทำก็ทำทำที่เดียวแดงแข้งมันคงมีกำแพงแข้งกระเจงจังเลยอย่ามาใกล้ไอ้ความใกล้อย่ามาถึงเอาคุณเป็นที่พึ่งอมชัยยะสิทธิอุลโลอุลโลสวาย หน่อยเชื่อและผมแบบอายะสัมพุทธมุจาสัตตมเจียมาเอาเครื่องบูชาบูชาซึ่งโคยานะเคยปังอยากกายและสิ่งไหนที่ดับได้กายเดือดดับสิ่งไหนที่ติดไม่ได้ก็ ตอนนี้มีกันน้อง พุทธสบูชาธรรมสบูชาสังฆสบูชาปฏิปฏิบูชายาพุทธสบูชาธรรมสบูชาสังฆสบูชาจุเทียนชวลาบูชายันติพุทธสบูชาธรรมสบูชาสังฆสบูชาเพตเวลาบูชายันติพุทธสบูชาธรรมสบูชาสังฆสบูชา
ตั้งมาที่
เครื่องอุดปุชนาบูชายันติ มา ผมว่าเราตุกตรงนี้สิบสองหัวเจียสิบสามหัวเจีย
ไหน อืม อืม ไหนไปไหนไหน ไหน อ๋อ